โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า 6 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 ขาย ID เกม ROV และมี ID ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับผู้สนใจเพียงแอดไลน์ @richmanshop เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้าโดยมีผู้ติดตามมากกว่า 290,000 คน หรือยกมือถือขึ้นมาสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลย เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Richman Shop เติมเกมราคาถูกตามภาพด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับบริการเติมเกม ROV ใช้เพียง Open ID เท่านั้นเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูถึงขั้นตอนการสั่งซื้อกับ Richman Shop นะครับว่าทำยังไงดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเข้ามาที่เพจ Richman Shop นะครับผมกดเลือกซื้อเว็บไซต์นะครับหรือใครสะดวกแอดไลน์ @richmanshop ก็ได้นะครับผมจากนั้นจะเด้งมาที่ร้านค้านะครับผมในไลน์เนาะก็ทำการเลือกเกม ROV ที่จะเติมแล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับทางร้านจะส่งบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับเราก็โอนเงินและส่งสลิปการโอนเงินเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบนะครับผมจากนั้นส่ง Open ID ให้กับทางร้านทางร้านจะทำการเติมให้เรารอประมาณ 5-45 นาทีเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ 12 กรกฎาคมนะครับทางเกม ROV ก็มี skin เข้ามาใหม่นะครับผมเป็น skin เนโกะของอิกกี้นั่นเอง skin นี้จะมาในรูปแบบของร้านค้าพเนจรเทศกาลนะครับกิจกรรมนี้เริ่มต้นอยู่ที่1คูปองเท่านั้นนะครับไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยนี่นะครับผมกิจกรรมมันก็จะเป็นกระดานสุ่มร้านค้าพเนจรประมาณนี้เนาะเราจะต้องทำการสุ่มนะครับก็จะมีทั้งหมด12ช่องด้วยกันกิจกรรมนี้นะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมถึงวันที่ 21 กรกฎาคมนะครับผมในการเล่นแต่ละครั้งนะครับผมมันจะต้องใช้คูปองแตกต่างกันออกไปนะครับผมก็คือครั้งที่ 1 อยู่ที่ 1 คูปอง ครั้งที่ 2 9 คูปอง ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 อยู่ที่ครั้งละ 19 คูปอง ครั้งที่ 5 อยู่ที่ครั้งละ 29 คูปอง ครั้งที่ 6 49 คูปอง ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงครั้งสุดท้ายครั้งที่ 12 อยู่ที่ 349 คูปองนั่นเองนะครับผมในการเล่นกิจกรรมนี้นะครับเราจะต้องทำการสุ่มนะครับผมซึ่งเราจะมีโอกาสได้รับ skin เนี่ยอยู่ที่ 0.50% เท่านั้นถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับส่วนตาอัญเชิญ skin เทศกาลอยู่ที่ 0.50% ตาอัญเชิญ skin Legend อยู่ที่ 3% นะครับท่าเต้นอยู่ที่ 3% คัมภีร์ขั้นสูง 13% ลูกแก้ว 20% ชิ้นส่วน rune 20% แล้วก็อีโมจิ 40% นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู skin ใหม่ของอิกกี้ก่อนเลยนะครับผมนี่เป็น skin นี้นะครับเป็น skin ระดับ limited สีส้มเลยนะครับผม ประมาณนี้เนาะถือว่าค่อนข้างสวยพอสมควรนะครับผมอันนี้ skin อิกกี้มันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเนาะส่วนทางด้านขวามือจะเป็นตาอัญเชิญเทศกาลนะครับผมก็จะเป็น skin ของนาตาย่าแล้วก็ skin ของมาลอตนั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้จะเป็นตาอัญเชิญ skin Legend พิเศษนะครับผมก็จะมี น่าจะเป็น skin คิกแนกเนาะแล้วก็ skin เป็นเทวนัทแล้วก็ยากุซ่านะครับของเรียวมะเนาะประมาณนี้เลยนะครับผมมาไม่รอช้าละผมก็จะทำการสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะไม่สุ่มแบบเหมาทั้งกระดานเนาะผมจะมาสุ่มทั้งหมด5ครั้งละกันให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะเผื่อว่าผมจะมีดวงที่จะได้เป็น skin ของอิกกี้นะครับผมเพราะว่ารอบที่แล้วที่ผมเล่นร้านค้าพเนจรผมก็แบบมีดวงพอสมควรนะครับผมคลิปนี้ก็ลองมาสุ่มกันสัก5ครั้งละกันเนาะมาครั้งที่1นะครับมาดูกันว่าเราจะได้ skin หรือเปล่านะครับ โหอันนี้คือได้เกลือนะครับผมอีโมจินั่นเองครั้งที่2 9คูปองนะครับผม โหอันนี้คือโคตรเกลือกล่องชิ้นส่วนรูนนะครับ ครั้งที่39คูปองนะครับ มาดูกัน skin อุ้ยเกือบได้ เป็นลูกแก้วนะครับผมครั้งที่4นะครับ เฮ้ยได้เป็นท่าเต้นนะครับผมอ้าวแต่ผมมีแล้วเนาะก็เลยเป็นเพชรแทนนะครับผมต่อไปนะครับผมมาครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งที่5นะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้อะไร โอ้โหได้เกลือนะครับผมเอาเป็นว่าผมสุ่มไป5ครั้งคือ skin ไม่ออกเนาะใครที่อยากได้ skin อิกกี้ก็ลองเหมาดูนะครับผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เนาะต้องลองมาบวกกันดูนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับร้านค้าพเนจรเทศกาลนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยนะครับก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้าน Richmanshop ด้วยนะครับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ